มันเป็นที่ฮือฮามากในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมา ที่มีอาหารเสริมที่สามารถย้อนวัยคุณได้ ผมได้ยินเรื่องนี้มาหลายปี แต่ว่าผมทดลองกับตนเองนั้นประมาณหนึ่งปีที่แล้ว และพบว่ามันได้ผลจริง จึงนำมาเล่าจากประสบการณ์จริง และในคลิปนี้ผมจะอธิบายว่ากลไกมันทำงานยังไง และต้องขอเตือนว่าคลิปนี้มีโฆษณาแฝงที่คุณสามารถกระโดดข้ามได้ ไม่ได้บังคับให้ดู ไม่ต้องรอ สิบ วินาที จำได้เลย สวัสดีครับ ผม Loy Chunpongtong วันนี้จะมาพูดเรื่องสำคัญเรื่องที่หลายคนรอคอยว่าเงินสามารถซื้อเวลาได้หรือไม่ เงินสามารถชะลอความแก่ได้หรือไม่ และคำตอบก็คือมันทำได้ สิ่งที่ใฝ่ฝันกันมานาน รวมถึงจินซีฮ่องเต้ด้วยว่าจะมียาวิเศษที่จะทำให้เขาอยู่เป็นอมตะ แต่ว่าไอ้ทำให้อยู่เป็นอมตะนั้นก็คงจะใช้เวลาอีกเป็นร้อยปี ในขณะนี้สิ่งที่ทำได้ก็คือการย้อนวัย ถ้าเกิดคุณสามารถย้อนวัยได้ปีละครึ่งปี ก็หมายความว่าคุณสามารถชะลอความแก่ไปได้ถึงเท่าตัว มนุษย์ส่วนมากกลัวความเจ็บป่วยมากกว่ากลัวความตาย ในปัจจุบันเนี่ยคนมักจะแข็งแรงจนถึง แปดสิบสอง แล้วก็ติดเตียงกัน ห้า ปี เรียกว่าเสียชีวิต แปดสิบเจ็ด ผมไม่อยากให้คุณเป็นหนึ่งในบรรดามนุษย์เฉลี่ยเหล่านั้น ผมอยากให้คุณแข็งแรงจนถึงร้อยปี แล้วก็ป่วยสองวันตายเลย มนุษย์พยายามหาสาเหตุของความชราเนี่ยมานาน แล้วก็เพิ่งจะมาค้นพบว่าทำไมร่างกายมันถึงชรา และทำยังไงมันถึงไม่ให้เกิดความชรา ก่อนอื่นเราจะต้องมาดูก่อนว่าความชรามันคืออะไรในทางชีววิทยา มันมีหลายปัจจัยที่บ่งบอกถึงความชรา แต่ตัวบ่งชี้ที่สำคัญที่สุดคือกำลังวังชา คือประสิทธิภาพของกล้ามเนื้อ กล้ามเนื้อของมนุษย์เนี่ยแม้ว่ามีจำนวนเซลล์เท่ากัน พออายุมากขึ้นกำลังของมันลดลง มันเกิดอะไรขึ้น เหมือนกับนักมวยคนคนเดียวกัน ปอนต่อปอนเนี่ยน้ำหนักเท่ากัน กล้ามเนื้อของเขาเท่ากัน แต่ทำไมนักมวยคนนี้ในวัย ยี่สิบห้า ถึงแข็งแรงกว่าในวัย สามสิบห้า ทั้งๆที่หน้าตัดกล้ามเนื้อก็เหมือนกันเดี้ย แต่ทำไมพลังหมัดมันถึงลดลง มันเป็นเพราะว่าอายุตามปฏิทินหรือเปล่า หรือเซลล์มันเสื่อม และอะไรในเซลล์ที่มันเสื่อม และผมพยายามอ่านทุกคอมเมนต์ แต่คอมเมนต์ที่จะโผล่มาให้ผมเห็นก่อนก็คือคอมเมนต์ของสมาชิกที่มีสัญลักษณ์เหล่านี้ ในเซลล์กล้ามเนื้อจะว่าไปก็ทุกเซลล์นั่นแหละ มันจะมีแบคทีเรียเล็กๆที่มนุษย์รับมาเป็นพันล้านปีที่แล้ว ยังไม่ได้เป็นปลาด้วยซ้ำไป ในแต่ละเซลล์เนี่ยจะมีแบคทีเรียพวกนี้เข้ามาอยู่อาศัยเป็นพันตัว แบคทีเรียเหล่านี้กลายเป็นส่วนหนึ่งของมนุษย์ของสิ่งมีชีวิตสัตว์หลายเซลล์มาร่วมพันล้านปี มีชื่อว่าไมโตคอนเดรีย เป็นตัวผลิตพลังงาน ไอ้ไมโตคอนเดรียเนี่ยมันก็เหมือนกับหม้อปั่นไฟ คนที่เรียนชีววิทยามาก็จะรู้ว่ามันสร้าง เอ ที พี ซึ่งเป็นโมเลกุลที่เปรียบได้กับกระแสไฟฟ้า นอกจากนี้มันก็ยังสร้างภูมิต้านทานให้กับร่างกายด้วย บอกเซลล์ให้ตาย สร้างใหม่ และนำสเต็มเซลล์มาใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ รวมถึงการปรับระดับแคลเซียม ปรับสมดุลต่างๆของร่างกาย ประเด็นมันมีอยู่ว่าคนวัย ยี่สิบห้า เนี่ย มันเหมือนกับว่าเขามีหม้อไฟใหม่ กล้ามเนื้อของเขา หนึ่ง กิโล เขาสามารถยกน้ำหนักได้ สิบ กิโล อันนี้เป็นตัวอย่าง แต่คนวัย หกสิบ กล้ามเนื้อเท่ากัน แต่เสมือนกับว่ามีหม้อไฟเก่า กล้ามเนื้อ หนึ่ง กิโลเท่ากันเนี่ย กลับยกได้แค่ ห้า กิโล ก็คือจำนวนไมโตคอนเดรียในเซลล์มันลดลง เท่านั้นยังไม่พอ ประสิทธิภาพของมันเนี่ยก็ลดลงด้วย มันก็เลยสร้าง เอ ที พี ไม่เท่ากับสมัยที่อยู่ในวัยหนุ่มสาว มันถึงทำให้คนแก่ซึ่งมีกล้ามเนื้อเท่ากับคนหนุ่มสาว แต่ว่ากำลังมันลดลง จากเดิมมีไมโตคอนเดรีย สองพัน ตัวอยู่ในนั้น ก็อาจจะเหลือ หนึ่งพันสองร้อย ตัว ประสิทธิภาพของแต่ละตัวที่เคยเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็อาจจะเหลือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้มันทำงานไม่มีประสิทธิภาพ และมันก็เหมือนกับเป็นซอมบี้ไม่ตายสักที ทีนี้ทำไมมันไม่สร้างใหม่ โยนเซลล์เก่าทิ้งแล้วก็สร้างใหม่ซะเลย ปัญหาก็คือมันสื่อสารกับนิวเคลียสได้ไม่ดี เวลามันแก่ตัวแล้วเนี่ย ไอ้สิ่งที่มันใช้สื่อสาร ร่างกายสร้างให้มันไม่พอ และวิธีการที่จะย้อนวัยก็คือ จะต้องทำให้ทุกเซลล์มันมีไมโตคอนเดรียเพิ่มขึ้น ขณะเดียวกันไอ้เซลล์ที่จะตายอยู่แล้วก็ปล่อยให้มันตายไปแล้วก็สร้างใหม่ แต่ว่าเวลาสร้างใหม่นั้นจะต้องสร้างให้ดีกว่าเดิม จะต้องสร้างแบบย้อนวัย ไม่ใช่สร้างแล้วเสื่อมลง ไอ้ไมโตคอนเดรียเนี่ยมันเหมือนกับเครื่องยนต์สันดาป เชื้อเพลิงของมันเรียกว่า เอ็น เอ ดี แล้วจะว่าไปอ่ะคุณไปฉีด เอ็น เอ ดี ก็ได้ คอร์สละแสนบาท เข็มละหมื่น คอร์สหนึ่งก็สิบเข็ม นี่เป็นการเติมเชื้อเพลิงแบบชนิดที่เอาเบนซินผสมออกซิเจนฉีดเข้าไปเลยนะ แต่ว่ามันจะดีกว่าไหมถ้าเกิดคุณเอาเบนซินเฉยๆ ฉีดเข้าไปแล้วให้มันหาออกซิเจนเอง มันก็ประหยัดกว่าถูกไหมครับ เอ็น เอ ดี เนี่ยมันเหมือนกับการเหยียบคันเร่ง เพิ่มน้ำมันเข้าไปในกระบอกสูบอะมันก็มีกำลังเพิ่มขึ้นทันที และอันที่สองที่น่าสนใจและผมอยากจะให้คุณโฟกัสตรงนี้ คือ เอ็น เอ ดี เนี่ยมันช่วยให้ไมโตคอนเดรียสื่อสารกับนิวเคลียสได้ดีขึ้น เวลาที่จะสร้างเซลล์ใหม่ มันก็สื่อสารว่าไอตัวที่เป็นสเต็มเซลล์เนี่ยที่เป็นเซลล์ต้นกำเนิดหน้าตามันเป็นยังไงทำออกมาแล้วให้มันใกล้เคียงกับของเดิม มันก็เลยทำให้คุณสามารถย้อนวัยมีกำลังวังชามากกว่าเดิม และไอ NMN รวมถึง เอ็น อาร์ เขาเรียกว่ามันเป็น precursor หรือว่ามันเป็นวัตถุดิบที่ร่างกายจะนำไปใช้แล้วก็สร้าง เอ็น เอ ดี นะ อีกครั้งหนึ่ง เอ็น เอ ดี คือเชื้อเพลิงที่ไมโตคอนเดรียมันสามารถใช้ได้ทันที แต่ถ้าคุณฉีด เอ็น เอ ดี ราคามันแพง สู้กิน NMN ดีกว่า มันเหมือนกับว่าคุณจะฉีดคาเฟอีนเข้าร่างกายอย่างเงี้ย คุณกิน coffee ไม่ดีกว่าเหรอ มันถูกกว่าที่คุณไปฉีดคาเฟอีนเข้ากระแสเลือดอีก ส่วนไอ้การสร้างเซลล์ใหม่ มันต้องก๊อปปี้เซลล์เดิม ทีนี้ไอ้การก๊อปปี้เซลล์เดิมนั้นมันจะต้องดูต้นฉบับจากสเต็มเซลล์ ไอ้ เอ็น เอ ดี เนี่ย ไอ้พลังงานตรงเนี้ยมันช่วยให้ก๊อปปี้ได้เหมือนเดิมมากขึ้น ไอ้จุกที่อยู่ปลายของโครโมโซมมันสามารถยาวขึ้นได้ และไม่เคยปรากฏมาก่อนว่ามันยาวขึ้น มันมีแต่จะหดสั้นลง เหมือนกับเครื่องถ่ายเอกสาร ถ่ายจากก๊อปปี้ที่หนึ่ง เอาก๊อปปี้ที่หนึ่งไปถ่ายเป็นก๊อปปี้ที่สอง มันก็เลือนลางไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะไปแอบเห็นต้นฉบับเดิม แล้วเอาต้นฉบับเดิมนั้นมาปรับแก้ฉบับที่หนึ่งร้อย ว่าของเดิมมันควรจะเป็นยังไง ไอ้ฉบับที่หนึ่งร้อยหนึ่งมันก็จะชัดเจนขึ้น ทีนี้ไอ้การเพิ่ม เอ็น เอ ดี โดยการกินเนี่ยมันมีสองลักษณะ ก็คือกิน เอ็น อาร์ กับ NMN มันเหมือนกับคุณจะเติมเบนซินหรือจะเติมดีเซล และแต่ละคนมันก็ถนัดไม่เหมือนกัน ผมลองทั้งคู่แล้ว แล้วพบว่ามันให้ผลได้พอๆกัน แต่ว่า เอ็น อาร์ มันมี side effect มันเหมือนกับเครื่องยนต์ดีเซลที่มีเสียงดัง น้ำมันหนึ่งลิตรเท่ากัน ดีเซลมันไปได้ไกลกว่า ไอ้ เอ็น อาร์ เนี่ยปรากฏว่ามันอาจจะทำให้คุณนอนไม่หลับ และไอ้การนอนหลับนั่นมันเป็นเรื่องที่สำคัญมากสำหรับผม สรุปว่าจะ เอ็น อาร์ หรือ NMN ใช้ได้ทั้งคู่ คุณจะใส่น้ำมันเบนซินหรือดีเซลใช้ได้ทั้งคู่ แต่ว่าเครื่องยนต์เบนซินได้รับความนิยมกว่า แน่นอนมันก็ต้องมีเหตุผลของมัน สหรัฐอเมริกา อย.ของเขา เอฟ ดี เอ เขาบอกว่าให้ NMN เป็นยา ไม่ให้เป็นอาหารเสริมแล้ว มันมีเหตุผลและมันเป็นเหตุผลที่ดีมาก คือหนึ่งมันพิสูจน์แล้วว่ามันสามารถรักษาความชราได้ และอเมริกากำลังจะบอกข้อความที่สำคัญแก่ชาวโลกว่าไอ้ความชรานั้นมันเป็นโรคอย่างหนึ่ง และที่สำคัญก็คือมันเป็นนิสัยของหมอที่ชอบจ่ายยา เขาจะไม่แนะนำให้คุณกินอาหารเสริม แต่เขาจะซื้อให้พ่อแม่เขากิน แต่ถ้ามันมียาออกมาเมื่อไหร่ คุณขอเหอะ เขายินดีที่จะจ่ายให้คุณมากกว่าแนะนำให้กินอาหารเสริม เพราะฉะนั้นถ้า NMN เป็นยาเมื่อไหร่ หมอสะดวกใจที่จะจ่าย ขณะที่ถ้ามันเป็นอาหารเสริม เขาไม่สะดวกใจที่จะแนะนำ มันมีสองเหตุผล เหตุผลหนึ่งก็คือในโรงพยาบาลเอกชน เวลาที่หมอจ่ายยาเนี่ยเขาจะได้คอมมิชชั่น และเหตุผลที่สอง คนที่มีอิทธิพลมากที่สุดสำหรับหมอ เขาไม่ได้มาฟังยูทูบเบอร์อย่างผม แต่เขาฟังเซลแมนขายยา เขาถือเอาเซลแมนขายยาเป็นครูให้ความรู้แก่เขาว่ายาแต่ละตัวประสิทธิภาพการทำงานมันดีไม่ดียังไง ทีนี้เซลแมนขายยาเหล่านั้น เขาไม่ได้ขายอาหารเสริม เขาขายแต่ยา ในเมื่อ NMN มันเป็นยาเมื่อไหร่ เขาก็ขายให้กับหมอโดยตรง แล้วหมอก็จะช่วยโปรโมทให้ด้วย มันมีเรื่องตลกเศร้าๆในเมืองไทย ก็คือวิตามินดีที่เกิน ห้าหมื่น ไอ ยู เนี่ยจะต้องจ่ายโดยแพทย์ แล้วมันก็ตลกที่แพทย์เนี่ยชอบจ่ายกันนัก วิตามินดี ห้าหมื่น ไอ ยู แทนที่คุณจะกินวิตามินดีสามทุกวัน วันละ ห้าพัน ไอ ยู คุณจะต้องไปรับใบสั่งแพทย์ แล้วก็กิน ห้าหมื่น สัปดาห์ละหนึ่งครั้ง ไอ้กินครั้งละ ห้าหมื่น ไอ ยู และสัปดาห์ละหนึ่งครั้งเนี่ย ขอให้รู้ว่าคุณได้รับประโยชน์น้อยกว่าที่คุณกินวันละ ห้าพัน ไอ ยู ทุกวัน ถ้าคุณเอา ห้าพัน คูณเจ็ด มันก็ได้ สามหมื่นห้าพัน ถูกไหมครับ ตัวเลข ไอ ยู มันน้อยกว่า แต่การแบ่งกินทุกวันนั้น มันทำให้คุณได้รับประโยชน์มากกว่าคุณกินเฉพาะวันอาทิตย์ ห้าหมื่น ไอ ยู ซะอีก จนผมมีสมมุติฐานไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่า ไอ้การที่หมออยากให้คุณกินสัปดาห์ละ ห้าหมื่น นั้น เป็นเพราะว่าได้คอมมิชชั่นจากการจ่ายยา เพราะว่าวิตามินดีที่มีค่าตั้งแต่ ห้าหมื่น ไอ ยู เป็นต้นไปนั้นถือว่าเป็นยาต้องสั่งโดยแพทย์เท่านั้น ขณะที่ถ้าเกิดหมอคนเดียวกันเนี่ยเขาแนะนำให้คุณไปซื้อวิตามินดีข้างนอก กินวันละ ห้าพัน ไอ ยู เนี่ยเขาไม่ได้ค่าคอมมิชชั่น สมมุติฐานของผมอาจจะผิดก็ได้ คุณลองไปคิดเอา และไอ้วิตามินดีที่ว่าเป็นเม็ด ห้าหมื่น ไอ ยู หกหมื่น ไอ ยู เนี่ยมันมีประโยชน์ยังไง มันมีประโยชน์สำหรับคนที่ขาดวิตามินดีอย่างรุนแรง และจำเป็นต้องอัดเข้าไป วิธีอัดวิตามินดีมันมีสองแบบ หนึ่งก็คือฉีดเข้ากระแสเลือด ก็เสียค่าใช้จ่ายสูงหน่อย และสองก็กินไอ้ห้าหกหมื่น ไอ ยู นี่แหละติดต่อกันสักสี่วัน ไอ้นี่ก็ถูก มันมีประโยชน์แบบนี้ มันไม่ใช่ว่าเอาวิตามินดีห้าหกหมื่น ไอ ยู มาให้คนไข้กินเฉพาะวันอาทิตย์ ผมเชื่อว่ามีแต่หมอที่ไม่มีจรรยาบรรณที่แนะนำคนไข้แบบนี้เพราะต้องการคอมมิชชั่น แต่ความเชื่อของผมอาจจะผิดก็ได้ ถ้าผมเป็นหมอผมก็จะแนะนำให้ไปซื้อกินข้างนอก ไม่ต้องมาซื้อจากโรงพยาบาล และกินแค่ ห้าพัน ไอ ยู อย่างไรก็ตามประเทศอื่นยังถือว่า NMN และ เอ็น อาร์ เป็นอาหารเสริมยังไม่ใช่ยา คุณสามารถซื้อกินได้ เอาละทีนี้มาถึงจุดสำคัญจากประสบการณ์ของผม ที่กิน NMN แล้วก็ เอ็น อาร์ มากว่าปีเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น คุณจะต้องเข้าใจอยู่อย่างหนึ่งว่าผมเป็นคนที่กินวันละหนึ่งมื้อโดยปกติ และปีที่แล้วเนี่ยผมกิน สามร้อยสิบสอง มื้อเท่านั้น ผมไม่ใช่คนที่ชอบอัดโปรตีน ผมไม่ใช่สายเพาะกาย ไอ้เรื่อง push up ผมไม่รู้ความแตกต่างระหว่างวิดพื้นกับดันพื้น ผมรู้แต่คำว่า push up ในภาษาอังกฤษ ผม push up ขึ้นลงสุดเนี่ย เดิมทีเดียวเนี่ยผมได้ สิบห้า ครั้ง และได้อย่างนี้มาหลายปี หลังจากที่ผมกินตัวนี้มันเพิ่มขึ้นมาเป็น สี่สิบ ครั้ง หมายความว่ากล้ามเนื้อแขนของผมมันแข็งแรงขึ้น แล้วก็ sit up จาก ยี่สิบ ขึ้นมาเป็น สี่สิบห้า กำลังขา ผมยกน้ำหนักด้วยกำลังขาแบบ สาม เซตเนี่ย เซตละ สิบห้า ครั้ง สาม รอบ เดิมทีเดียวผมถ่วงด้วยน้ำหนัก ยี่สิบสาม กิโล เพิ่มขึ้นมาเป็น สามสิบหก กิโล พอพูดถึงความอึด ผมขึ้นเขาหลวงจังหวัดสุโขทัย ระยะทาง สามจุดเจ็ด กิโล แต่เป็นทางชัน สี่สิบห้าถึงเก้าสิบ องศา ตลอดเส้นทาง ขึ้นยากกว่าภูกระดึง คนที่เคยไปทั้งสองที่จะรู้ว่าเขาหลวงนั้นขึ้นยากกว่าภูกระดึง แล้วผมก็เดินแบบไม่เร่งรีบ ไม่ได้ตั้งใจจับเวลาหรอก แต่ว่าดูจากกล้องที่ถ่ายไปเรื่อยๆนะ พบว่าผมใช้เวลา สองชั่วโมงสามนาที จนมีคนชวนให้ผมเข้าแข่งขันนะ คือถ้าเกิดแข่งเนี่ยผมก็คงทำเวลาได้ไม่เกิน หนึ่งชั่วโมงครึ่ง แต่สิ่งที่มันชัดเจนอยู่อย่างหนึ่งก็คือสายตา อาการที่เรียกว่าเลนส์แข็ง หรือสายตายาวคนแก่ จะต้องเข้าใจอยู่อย่างว่าผมเป็นคนสายตาสั้น ใส่แว่นเนี่ยลบหนึ่ง แล้วก็ต้องใส่ progressive lens เลนส์ของคนแก่ เดิมทีเดียวเนี่ยใส่ สองจุดห้า แต่ปัจจุบันพบว่าผมใส่ หนึ่งจุดห้า ก็พอ หรือผมไม่ต้องใส่แว่นเลยในการอ่านหนังสือในการอ่านหน้าจอ เรียกว่ามีสายตาเหมือนกับว่าย้อนกลับมาในวัย สี่สิบสาม อีกครั้งหนึ่ง ก็คือยังมีอาการสายตายาว แต่ว่าอาการสายตายาวนั้นมันลดลงไปเยอะ พูดง่ายๆก็คือสภาพเลนส์ตาของผมเนี่ยจากเดิมที่มันแข็งมาก มันก็แข็งน้อยลง และอันเนี้ยมันสอดคล้องกับงานวิจัยที่เพิ่งสะเด็ดน้ำออกมาใหม่ๆ คุณลองค้น Google ดูก็ได้ว่า NMN มันช่วยเรื่องสายตาจริงไหม มันช่วยปรับสายตาให้ดีขึ้น เอาละ ถึงจุดนี้หลายคนก็สนใจว่าจะไปหาซื้อที่ไหน NMN เนี่ย ถ้าเกิดคุณค้น Google รับรองได้ว่ามีเป็นหลายร้อยยี่ห้อ และผมกล้าบอกได้เลยว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็นของปลอม ผมก็เคยโดนหลอก ของปลอมกับของจริงเนี่ย มันเหมือนกับคุณซื้อกาแฟปลอมกับกาแฟจริง กาแฟจริงคุณดื่มเข้าไปแล้ว มันตื่นตา คุณรู้ภายใน ยี่สิบ นาที ไอ้ NMN ก็เหมือนกัน พละกำลังคุณเพิ่มขึ้นภายใน หนึ่ง ชั่วโมง เพราะว่ามันไปเพิ่ม เอ็น เอ ดี ให้กับไมโตคอนเดรีย แทบจะทันทีเลยวันนั้นเลย และมันก็มีผลต่อกล้ามเนื้อของคุณ วัยของคุณ สายตาของคุณในระยะยาว ทีนี้วิธีการกิน NMN นั้นผมแนะนำให้คุณกินร่วมกับ TMG และที่สำคัญก็คือคุณต้องออกกำลังกายด้วย ถ้าคุณไม่ออกกำลังกายแล้วเนี่ยนำไปใช้ของ เอ็น เอ ดี การสื่อสารของ เอ็น เอ ดี กับนิวเคลียสเนี่ยมันไม่ค่อยได้ผล ไม่ใช่ว่าจะกินแต่อาหารเสริมแล้วคุณไม่ออกกำลังกายนะคุณต้องออกกำลังกายด้วยมันถึงจะได้ผล มันถึงจะเกิดการย้อนวัย แต่ถ้าเกิดคุณออกกำลังกายอย่างเดียว โดยที่ไม่กิน NMN สายตาคุณก็ไม่ได้ดีขึ้น ประสิทธิภาพของกล้ามเนื้อของคุณก็ไม่ได้ดีขึ้น และไอตัวที่ผมกินนั้นก็คือเป็นของมูลนิธิ Donotage ของอังกฤษ ซื้อผ่านจากเว็บไซต์ได้ ถ้าเกิดคุณซื้อด้วยโค้ด Loy Academy เขาก็จะให้ส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเขาก็จะให้ผม ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นการตอบแทน หรือคุณจะซื้อด้วยโค้ดอื่นก็ได้นะ แนะนำให้คุณซื้อด้วยโค้ด ถ้าคุณไม่ชอบช่องผม คุณก็ไปหาโค้ดอื่น ก็ได้ส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน และคาดว่าเขาก็คงให้ผลประโยชน์กับคนที่ให้โค้ด ห้าเปอร์เซ็นต์ เช่นกัน และถ้าเกิดมีข้อสงสัยก็อีเมลไปถามเขา วิธีการกินนี้ก็สำคัญ อย่าง NMN หรือ เอ็น อาร์ เนี่ย ผมจะกินตอนเช้า เรียกว่าทันทีที่ตื่นเลย มันจะช่วยปลุกร่างกายคุณด้วยในตัว คล้ายๆกับเป็นกาแฟ ยังไงอย่างนั้น ส่วน TMG นั้นผมจะกินก่อนนอน ไอ้ TMG เนี่ยมันราคาถูก มันเป็นตัวเสริมให้ NMN ทำงานดีขึ้น มันเหมือนกันเป็น booster นะ มันช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อด้วย เขาวิจัยพบว่าถ้าเกิดกิน TMG แล้ว คุณไม่ต้องกิน NMN มาก มันก็ช่วยประหยัด แล้วก็เวลากิน NMN นั้นกินให้ได้หนึ่งกรัม หนึ่งแคปซูลนั้นมันมีแค่ครึ่งกรัมเท่านั้น เพราะฉะนั้นคุณจะต้องกินสองแคปซูล และบางคนก็นิยมกินร่วมกับไขมัน แต่ผมไม่ได้กินร่วมกับไขมันนะ ผมถือว่าไอ้การซึมซับอะไรต่างๆมันคงไม่ต่างกันมาก และผมก็ไม่ได้กินแบบ sublingual หรือว่ากินให้มันละลายใต้ลิ้น ผมถือว่าไอ้พวกนั้นมันไม่ใช่เรื่องสำคัญนะ ไอ้การดูดซับดูดซึมมันจะมากกว่ากันสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ผมไม่ได้มองเรื่องพวกนั้นเป็นเรื่องสำคัญ สิ่งที่สำคัญมากและผมต้องเน้นก็คือการเก็บ NMN คุณจะต้องเก็บในตู้เย็น ช่องธรรมดา อย่าให้อุณหภูมิเกิน เจ็ด องศา ปกติในตู้เย็นเนี่ยอุณหภูมิมันอยู่ที่ สี่ห้า องศา ถ้าไม่ใช่ช่องฟรีซนะครับ คุณก็เก็บไว้ที่อุณหภูมินั้นน่ะ ช่องผักอาจจะ ห้า หรือ หก องศา ผมก็เก็บเอาไว้ที่อุณหภูมินั้น ถ้าคุณเก็บนอกตู้เย็น ผงของ NMN เป็นสีเหลืองเมื่อไหร่ แทนที่จะเป็นสีขาว โยนทิ้งได้เลยทั้งกระปุก กระปุกหนึ่งอาจจะหมื่นกว่าบาท และการสั่งซื้อนั้นจะต้องสั่งออนไลน์เท่านั้น ไม่มีตัวแทนจำหน่ายในประเทศไทย โดยเฉพาะตัวแทนจำหน่ายจากเมืองจีน ซึ่งมีเยอะเหลือเกิน ยี่ห้อนี้เป็นของอังกฤษ คุณจะต้องสั่งจากเว็บไซต์ของเขาโดยตรง ต้องมั่นใจว่าของที่ส่งมานั้นส่งมาจากอังกฤษ ไม่ใช่ส่งมาจากจีน และหลายคนก็อยากจะรู้ว่าไม่มีตัวแทนจำหน่ายในเมืองไทยเหรอ เขาก็อยากให้ผมเป็นตัวแทนจำหน่าย แต่ว่ามันไม่เหมาะสม ให้คุณสั่งโดยตรงดีกว่า และขอย้ำว่า Donotage นั้นเป็นมูลนิธิ หน้าที่หลักของเขาก็คืองานวิจัย แต่ว่าการวิจัยนั้นมันจะต้องใช้ทุน แทนที่เขาจะไปแบมือขอทุนรัฐบาลอังกฤษทุกปี เขาก็เอาทุนก้อนเดิมนั่นแหละ มาทำวิจัยได้ผลจากงานวิจัยแล้ว เอางานวิจัยมาขาย ก็คือเป็นผลิตภัณฑ์เหล่านี้ รายได้ที่เขาได้จากการขายของ เขาก็กลับไปทำวิจัยใหม่ และนี่คือแนวทางที่ถูกต้องของการทำมูลนิธิที่ยั่งยืน มูลนิธิที่ยั่งยืนนั้นไม่ใช่มีแต่แบมือขอรัฐบาล ในเมืองไทยก็มีกระจกเงาที่ไม่ได้แบมือขอใคร เป็นจิตศรัทธาจากประชาชนหลายแสนคนในแต่ละปี และคุณอาจจะไม่รู้ว่าบริษัทอีเกียเป็นมูลนิธิที่ใหญ่อันดับสองของโลก เขาก็มีโครงสร้างที่คล้ายกัน ก็คือด้านหนึ่งทำกำไรเสร็จแล้วเอากำไรที่ได้นั้นมาทำสาธารณกุศล และหลายคนก็บอกว่าอ้าวถ้าไม่มีตังก็หมดสิทธิ์เหรอ และเรื่องนี้ผมก็บอกหลายครั้งว่าไม่มีตังคุณก็มีสิทธิ์ที่อย่างน้อยที่สุดชะลอความแก่ให้ได้ก่อน หรือแม้แต่คุณจะกิน NMN เนี่ยคุณก็ต้องชะลอความแก่ให้ได้ก่อนที่คุณจะย้อนวัย
เหมือนในคลิปเลย ใช่ ครับผม แต่เอาจริง ๆ คือดูแบบใสกิ้งเลยนะครับอาจารย์
ทำ ไอ เอฟ ผมกินวันละหนึ่งมื้อ
อ่า
เราพบในหนูว่าหนูที่กินวันละมื้อเนี่ยหรือกินแบบอดอดอยากอยากๆนะอายุมันยืน
<laughs> ครับ อ๋ออายุยืนกว่า
แล้วไม่เป็นโรค
อ๋อ
นะไอ้หนูที่กินอาหารไม่จำกัดอ่ะ
อืม
อายุสั้นไอ้หนูที่อดอดอยากอยากอ่ะปรากฏว่ามันแก่ช้า อันดับแรกก็คือหยุดเหล้าหยุดบุหรี่ทันที หยุดเร่งอนุมูลอิสระ โดยการกินของทอดแป้งทอดน้ำตาล รวมถึงความเครียด แล้วคุณก็ต้องต้านอนุมูลอิสระโดยการกินอาหารดีอาหารออร์แกนิกที่ผมเคยแนะนำเครื่องเทศผักผลไม้ที่ไม่หวาน ที่ดีไปกว่านั้นก็คือการขจัดอนุมูลอิสระด้วยการกินน้อยมื้อ ทำ ไอ เอฟ โอ แมด ก็คือ one meal a day หรือกินวันละมื้อ รวมถึง prolong fasting ก็คืออดข้ามวัน อันนี้คุณประหยัดสตังค์แน่ถ้าเกิดคุณอยากจะประหยัด แล้วข้อที่ห้าการออกกำลังกายช่วยให้ชะลอวัยได้ แต่ว่าไม่ใช่ออกกำลังกายแบบวิ่งมาราธอนนะครับ ผมแนะนำให้คุณออกกำลังกายแบบ ฮิต และผมก็อธิบายไปแล้วว่า ฮิต คืออะไร High Intensive Interval Training ออกให้หนักเหมือนกับวิ่งหนีเสือสิงโต สองนาที แล้วก็หยุดเพื่อหอบ แล้วก็วิ่งใหม่ ทำอย่างนี้สัก สองสาม รอบก็พอ คุณออกกำลังกายไม่ถึง สิบ นาที แต่ประสิทธิภาพมันสูงมาก เพราะว่าปอดคุณจะดีมาก หัวใจคุณก็จะดี หัวใจของคุณเนี่ยได้เต้นกันถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ครั้งต่อนาทีเลย แต่มันเป็นช่วงสั้นๆ และอันสุดท้ายก็คืออาหารเสริมย้อนวัย NMN แล้วก็ TMG นั้นเป็นตัวที่สำคัญที่ผมแนะนำมากกว่า เอ็น อาร์ แต่ถามว่ามันมีตัวอื่นอีกไหมที่เป็นอาหารเสริมย้อนวัย มันมีครับ มีอีกหลายตัว แต่ว่าไม่ว่าตัวไหน NMN ดูเหมือนจะเป็นพระเอกในขณะนี้ มีตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากไม่แพ้ NMN เรียกว่า เซอร์ทวนซิก Activator ซึ่งผมอธิบายไปในคลิปก่อนหน้า และผมจะแนบคลิปของ เซอร์ทวนซิก เอาไว้ในคลิปนี้ ผมต้องบอกอย่างนี้ว่าผมเป็นหนูทดลอง คือผมชอบลองของ แม้ว่าจะต้องซื้อมาผมก็ลอง ผมกินทั้งหมด สิบเอ็ด ตัว แต่ว่ามันมีแค่ หก ตัวที่สำคัญ ก็คือ หก ตัวที่อยู่ข้างบน เอาละครับ อย่าลืมพื้นฐาน คุณต้องกินอาหารที่ดี แล้วก็อาจจะเสริมด้วยอาหารบ้านๆนี่แหละ เครื่องเทศอิตาลีขมิ้นชัน อบเชยงาดำแมงลัก พริกไทยดำ กระเทียม ผงโกโก้ชามัทฉะ รวมถึงใบมะรุมอ่อน ไอ้สิ่งเหล่านี้เป็นพื้นฐานที่สำคัญ และผมก็อธิบายแล้วว่าคุณทำเองก็ได้ แต่ถ้าไม่มีเวลาก็สนับสนุนกิจการของน้องชายผมตามที่เห็น และถ้าเกิดคุณสนใจ เซอร์ทวน ซิก Activator อย่าลืมคลิปที่ผมแนบไว้ ขอขอบพระคุณที่ติดตาม สวัสดีครับ